สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival เช่นเคย เมื่อวานนี้ผมได้นำเสนอข่าว Honda CB สามห้าศูนย์ H-Nest กันไปแล้ว กับรถมอเตอร์ไซค์สายคลาสสิกเรโทรขนาดแท้ และในวันนี้ผมจะขอพาทุกคนมาชมรายละเอียดเจาะสเปคออปชั่นกันอีกทีนึงครับ หากเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ชมคลิปนะครับที่ผมได้นำเสนอข้อมูล CB สามห้าศูนย์ ไปก่อนหน้า ก็สามารถกดที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ เอาละครับ และผมจะขอไม่พูดซ้ำถึงรายละเอียดที่กล่าวกันไปแล้วนะครับ เพราะวันนี้จะขอมาลงรายละเอียดเชิงลึกที่ยังไม่ได้พูดถึงกันต่อเลย เริ่มกันที่ตัวเครื่องยนต์ครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบสูบเดียว เอส โอ เอช ซี ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ มีขนาดลูกสูบอยู่ที่ เจ็ดสิบมิลลิเมตรคูณด้วยช่วงชัก เก้าสิบจุดห้า มิลลิเมตร ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นแบบลูกเล็กชักยาว ขนาดความจุที่แท้จริงของเขาจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด ซีซี แม้รหัสตัวเลขจะชื่อว่า CB สามห้าศูนย์ ก็ตาม จ่ายน้ำมันแน่นอนว่าเป็นยุคใหม่จะต้องเป็นแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ และมันมีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุดออกมาที่ สามสิบ นิวตันเมตรที่ สามพัน รอบต่อนาที นับได้ว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ ถือว่าสามารถเรียกพละกำลังในช่วงรอบต่ำออกมาได้ค่อนข้างดี และเครื่องยนต์ลูกนี้ได้ถ่ายกำลังลงสู่ระบบเกียร์แบบ ห้า สปีด มาพร้อมระบบ slipper clutch ที่จะเข้ามาช่วยลดอาการกระชากของล้อหลังในจังหวะที่เราเปลี่ยนเกียร์ลงหนักๆ รวมไปถึงลดในเรื่องของน้ำหนักก้านคลัตช์เวลาที่เราจะต้องขี่รถติดในเมือง ทางฝั่งของระบบกันสะเทือนครับจะเป็นชุดโช้คอัพหัวตั้งนะครับผม ส่วนโช้คหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบโช้คอัพคู่ และมาต่อกันที่ในส่วนของระบบเบรกเนี่ยทางด้านหน้าให้มาเป็นแบบจานดิสเดี่ยวขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ทางด้านหลังครับเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร โดยมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส แบบ Dual Channel ในส่วนของชุดล้อครับก็จะเป็นชุดล้ออลลอยที่รัดด้วยยางไซส์ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขอบ สิบเก้า ทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบแปด ในส่วนของพิกัดน้ำหนักตัวของเขาจะเคลมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัม ในส่วนของชุดเบาะนั่งยาวแบบตอนเดียวเนี่ยก็จะมีความสูงอยู่ที่ แปดร้อย มิลลิเมตร นอกจากนั้นในด้านของมิติรถของ CB สามห้าศูนย์ ด้านอื่นๆ ก็จะประกอบไปด้วยระยะฐานล้อที่มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งพั พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร มีความสูงรถอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตร มีระยะ ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก มิลลิเมตร และไม่เพียงเท่านั้นครับ ไฮไลท์สำคัญอย่างหนึ่งของ CB สามห้าศูนย์ เลยก็คือ เรื่องของระบบช่วยอิเล็กทรอนิกส์ครับ ที่เขาให้มาแบบจัดเต็มโดดเด่นไม่แพ้ใครเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดมาตรวัดแบบอนาล็อกปนดิจิตอล ซึ่งไฮไลท์ของเขาก็คือ การมีระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธและยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงได้อีกด้วย นับได้ว่าเป็นครั้งแรกในโลกสำหรับรถคลาสนี้เลย และปิดท้ายกันด้วยระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยอย่าง Traction Control ที่ Honda ใช้ชื่อว่า เอช เอส ที ซี หรือ Honda Selectable Torque Control นั่นเอง ในส่วนของรุ่นย่อย Honda CB สามห้าศูนย์ จะมีให้เลือกด้วยกัน สอง รุ่นนั่นก็คือ ดี แอล เอ็กซ์ แล้วก็ ดี แอล เอ็กซ์ Pro ซึ่งอันที่จริงเนี่ยครับจะเห็นได้ถึงความแตกต่างเลยก็คือเรื่องของโทนสีที่เป็นแบบ Two Tone แล้วก็ Monotone นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันคำสั่งเสียงที่ให้มาเป็นแบบออปชันพื้นฐานสำหรับรุ่น ดี แอล เอ็กซ์ Pro แล้วก็ที่สำคัญเลยนั่นก็คือการเปิดตัวเลขราคาออกมาครับ Honda CB สามห้าศูนย์ เปิดที่ประเทศอินเดียอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น รูปี หรือคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ราวๆ แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท ซึ่งก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยน่าสนใจทีเดียวกับในเรื่องของสเปคออปชันที่มันมีให้มาแล้วก็สไตล์รถที่เป็นแบบคลาสสิก แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาขายในไทยไหม อันนี้ผมก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าถ้าเป็นโมเดลนี้เนี่ยโอกาสมันค่อนข้างน้อยมากๆ ยกเว้นแต่ว่าในอนาคต Honda จะมีการนำเสนอรถ ซี บี ตระกูลนี้ในเครื่องยนต์บล็อกอื่นๆ แล้วจะนำเข้ามาทำตลาดใน Honda Big Bike ประเทศไทยแล้วหรือไม่ ก็คงต้องรอติดตามกันอีกทีนึงครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงาน MotoRival เราจะมานำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับ ช่วยกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเรากันด้วยนะ นอกจากนี้ในส่วนของ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็ขออนุญาตฝากเพื่อนๆ ช่วยไปกดไลค์และกด See First ติดดาวเอาไว้เลย เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกครับ วันนี้ผมพล MotoRival และทีมงานขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ